สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดพระอาจารย์วัดป่า งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ พระอาจารย์ให้ 03 เข้าตรงๆเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าพระอาจารย์จะได้แนวทางให้ตัวไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะมารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพรจ้ะ
นะครับบ่าวเทา ทำบุญกับพระอาจารย์น้ำเด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
นะครับท่านผู้ชม
อันนี้ของโยมอะไร
ของโยมเจ๊ดาว
เจดาวโยมดาว
เจ๊ดาวฝากน้ำมาถวาย
ถวายสาธุสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวค่อยรับพรทีหลังเนาะ
รับพรที่รับก่อนเลยไหมครับพระอาจารย์
รับก่อนก็ได้
รับพรก่อนเลย ยกมือ
อภิวาทนาสีลีสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรม วาทันติอายุวันโนสุขังพลังสาธ
สุาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุ
FC เด้อทำบุญเพื่อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนยกมือสาธุเอา เฮ็ดบุญได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอางวดที่ผ่านมาเดี๋ยวพระอาจารย์นี่ครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม ฝันก็แม่นนะพระอาจารย์นะฝันว่าโดนจับเขาจะให้ติด30
ฝันว่า
วัน
30 วันแต่ฉันก็บอกบ่าวเท่าแล้วว่าถ้าผู้ชายวัยรุ่นเป็นตำรวจ
ครับ
เขาให้ตีเป็น5
ครับ
ฉันไม่ตี2 งวดแล้วนะ2 งวดแล้ว
ครับ
แต่ฝันเนี่ยเขาจับใส่กุญแจมือแล้วก็บอกให้ติดคุก30 วัน
ครับ
ก็เลยบอกบ่าวเท่าว่าจัด3
โอ้
คู่นี้
พระอาจารย์ก็ว่ายังเป็นหนุ่มอยู่
ใช่
โอ
เราเป็นหนุ่มอยู่เราแหละเราก็ลืม
้ นี่ครับท่านผู้ชมพระอาจารย์3ตัววงให้603แต่พระอาจารย์พูดเว้าอยู่ด้วยครับเมื่อนั้นพระอาจารย์ว่า ถูกตำรวจจับนะครับยังหนุ่มอยู่คนหนุ่ม
คนหนุ่ม
น่าจะเป็น5
นะ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ03ตรงๆนะครับ นี่ครับผม วันสุดท้ายพระอาจารย์เน้นให้3คู่ก่อนออกมาหาพระอาจารย์ก่อนวันออกนะครับพระอาจารย์เน้น02 03แล้วก็97 3ตัว603
เมื่อวานนี่
ครับ
ปุ๊ก
<laughs>
โยมก็เขียนให้ปุ๊ก
โชคดีเลยนะพระอาจารย์เอานะครับ
ชุดใหม่มา
ต่องวด
ต่องวดบ่าวเท่าเอาปากกามาป่ะ
ครับผมโอ้ถือว่าพระอาจารย์ฝันแม่นนะโอ้นะพระอาจารย์น่าจะเขียนให้530
ก็ลืมก็ยังว่าบ่าวเท่าไปแล้วถึงลืม ก็เคยบอกบ่าวเท่าอยู่บอกว่า
ครับ
ผู้ชายเนี่ยตีเป็นหนุ่มเนี่ยตีเป็นห้า
ครับ อ๋อครับ พระอาจารย์ให้ต่องวดได้เลยพี่น้องเด้อนะครับ เป็นสูตรนะครับ ไม่ต้องรอ 307 4185นะครับท่านผู้ชม ของพระอาจารย์นะครับถ้าสูตรเห็นไหมครับสูตรก็ เข้า03นี่นะครับเนาะ
ไปตามสูตร
พระอาจารย์บอกว่าในนี้มันไม่มี5โอ้ถ้าจับเลขฝันนี่ก็เข้าอยู่นะนี่ครับพระอาจารย์ให้นี่ครับ
ใช่ใช่ เข้าทั้ง นี่เข้าทั้งไอ้นี่ด้วย
ครับ547 307 5 851 841
ตามสูตรมันนะ
ของวันนี้ได้
ตามสูตรมัน
หลายหางนะพระอาจารย์
ใช่ แต่จะตัดให้เหลือแค่สองคู่ ตัดให้เหลือสองคู่
เอานะครับต่องวด3ตัวนะพี่น้องเนาะได้3ตัวตรงๆ นะครับ ผู้ใดมักหางใดก็จังเบิ่งเอาได้อท่านผู้ชมเด้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง พระอาจารย์ว่าเขียนให้ตามสูตร08 07 05 41 51 75 85แค่นี้
เนี่ย ถ้าเอาแค่นี้
แค่นี้
แต่ว่าถ้าว่าชุดใหญ่ชุดเต็มถ้าเต็มชุดใหญ่มันจะเยอะ
ถ้าเต็มชุดใหญ่อ่ะพี่น้องนี่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ก็จะมี18
ใช่
18 17 35 34อันนี้ไม่ได้เขียนให้
ใช่
แล้วก็78 73
ไม่ได้เขียนให้มันเยอะ
74นะครับอันนี้ชุดเต็มของพระอาจารย์พี่น้องแคปไปเบิ่ง
ชุดเต็ม
นะครับพระอาจารย์
ระวัง9
ระวัง9แต่ในสูตรของพระอาจารย์ไม่มี9นะงวดนี้
ใช่ไม่มี9
ไม่มี9นะพระอาจารย์
แต่ต้องเราแค่ระวัง
<laughs> นี่ครับเต็มสูตรของพระอาจารย์ก็จะมีที่ไม่ได้เขียนให้มี17นะครับ17 35 34 78แล้วก็73แล้วก็74นะครับ
นะอันนี้
อันนี้พระอาจารย์คัดออกมาให้
คัดออกมาแล้วแล้วก็
ครับ ถ้าเน้นเอาสีแดงนะครับพระอาจารย์ ครับผม
นี่นะ
โอ้พระอาจารย์503ถ้าเป็นงวดที่แล้วนะ ตรงๆเลย ถ้าเป็นงวดก่อนนะมันมาออกงวดเมื่อกี้
เท่า
ครับ
มันเคยออกนะตัวนี้นะ
851
ใช่
ครับ
นี่แหละหาสลากไว้หาลอตเตอรี่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้ ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ชุดบนล่างพระอาจารย์
ใช่ใช่ชุดบนล่าง
ครับ <coughs> ท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวเบาเท่าจะเขียน ฉายาพระอาจารย์กันครับ พระอาจารย์วัดป่า
ยัง
นะครับผม
ให้หาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
นี่3ตัว
สามคู่นี้
ใช่3คู่
นะครับ โอ้งวดนี้เน้นให้เลยนะครับท่านผู้ชม เอาเทียบกับงวดที่แล้วนะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมครับงวดที่ผ่านมา เน้นให้3คู่02 03 97นะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับมาหาพระอาจารย์ก่อนวันออกนะพระอาจารย์บอกว่า3คู่นี้เลยฝันว่าถูกจับ ถูกตำรวจจับเขาให้ติด30วัน
ใช่
พระอาจารย์บอก คนจับยังหนุ่มๆเป็นผู้ชาย
ผู้ชายหนุ่มๆตำรวจหนุ่มผู้ชาย
หนุ่มๆ พระอาจารย์ว่าน่าจะมี5พระอาจารย์ก็ว่าอยู่นะ530หรือเปล่าคุยกับบ่าวเท่าแต่พระอาจารย์จับเนี่ยครับเพราะว่าในชุดของพระอาจารย์ไม่มี5 พระอาจารย์จับ 603เอางวดนี้นะพี่น้องเนาะ
ใช่ไม่มี 5 วันนี้จะมาย้อนรอย85หรือเปล่าไม่รู้
นะครับ
แล้ว
3ตัว547 307 851 841 705เน้น2หางคือ307กับ815 2ตัว08 07 05 41 51 78 85นะพระอาจารย์เน้นให้3คู่ไปหาสั่งจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ75 85 07
FC ชอบ18ชอบ15ชอบ
ชอบ 10 05ให้อยู่นะครับ
05จับเอา ชอบ18จับเอา
ครับชุด3ตัวเน้นที่307กับ815นะครับ
เพราะตัวนี้มันเคยออก
แต่พระอาจารย์จับ3ตัวกับตัด2ตัวนี้พี่น้อง <laughs> 85ไปตัดทั้งหน้า แต่ 1 5 1นี่พระอาจารย์ก็ตัดให้อยู่07ก็ตัดให้อยู่
<laughs>
นะครับท่านผู้ชม
แล้ว FC เป็นไง FC เมื่อวาน FC ช่อง ฉันเป็นยังไงเมื่อวานได้ถูกกันไหม รวยกันไหมทุกคน
รวยกันบ่นะพี่น้องถูกน้ำพระอาจารย์บ่นะครับ
เนี่ยพอดี อีกงวดหนึ่งพอดีก็ได้ถ้า FC ถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้ถูกลอตเตอรี่ก็ได้ซื้อเทียนเข้าพรรษาพอดี
เข้าพรรษาไอ้เข้าพรรษาเดือนนี้หรือเปล่า
<laughs> เดือนนี้วันที่
วันที่เท่าไหร่
ที่21
20 21
วันที่21โอ้ถูกงวดนี้พอดี
ใช่
นะท่านผู้ชมนะได้ทำบุญเข้าพรรษา
ซื้อเทียนถวาย
วันที่21หรือ22พระอาจารย์
20 20 20ของโยม21ของพระ
โอ้ วันที่จริงตามปฏิทินคือวันที่ 20 เข้าพรรษา
ครับของโยม
อืม
ของพระวันที่20เอ้ย21
ครับ
จะจุดธูปวันที่ 5นะ
วันที่ 5แล้วครับอาจารย์
แต่บ่าวเท่าจะมาตอนไหนก็ได้
ครับอ๋อถ้าอาจารย์บอกไว้ นะครับผม
แต่ว่าถ้าจะให้จุดวันที่ 13ก็ได้ ถ้าบ่าวเท่าว่างบ่าวเท่าจะว่างไหมจะไปทำงาน
ก็แล้วแต่พระอาจารย์จุดไว้เลยก็ได้ ครับ
แล้วแต่
เอานะครับผม พระอาจารย์ให้ต้องงวดอะไรได้พี่น้องได้แคปหน้าจออีกรอบนะครับผม
หาฉลากไว้เด้อนี่หาฉลากไว้3คู่นี่เด้อ
ครับ สามคู่นี้พระอาจารย์บอกนะครับ75 07 85นะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ3ตัว 307 851 ตัวเน้น 2 ตัวก็มีตามนี้แหละครับผมนะพระอาจารย์เน้นให้ 3 คู่ นะผู้ใดมัก0 5 4 1 5 1 0 8ก็ติดไว้แต่ถ้าเน้นๆคือ 3 คู่ 07 75 85 นะครับผม
เลขขวัญใจบ่าวเท่า
05 นะครับผม ไปอยู่ข้างหน้าทุกรอบเลยพระอาจารย์
<laughs> จ้ะ
ถ้าเป็น 305 ก็ยังโอเคนะ
จ้ะ
มัน 50 ไปอยู่ข้างหน้า <coughs> เอากราบขอบคุณพระอาจารย์ครับพอกันคลิปหน้า
สาธุสาธุสาธุ
สวัสดีครับ
สาธุค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ภาวนา